รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วเป้กับคุณพ่อและทีมงานได้ลงเรือสำรวจ Spirit of Enderby ที่ท่าเรือเมืองเปโตรพาฟลอฟคัมชัสกี้ในรัฐคัมชัตกาของแคว้นไซบีเรีย ประเทศรัสเซีย เป็นวันแรกเพื่อสำรวจชายฝั่งไซบีเรียเป็นเวลา สิบสอง วัน เป็นวันแรกที่นอนบนเรือด้วยนะคะ วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่สองบนเรือ ซึ่งแล่นขึ้นเหนือเลียบชายฝั่งแหลมคัมชัตกาไปยังแม่น้ำซูปาโนวาเพื่อไปดูนกอินทรีทะเลสแตนเลอร์ ซึ่งเป็นเป้าหมายแรกของเราค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าได้พบนกอินทรีทะเลสเตลเลอร์ถึง เจ็ด ตัวด้วยกัน ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นสมบัติแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น และอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ทำรังอยู่บนต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำ ซึ่งเราได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วในตอนที่แล้ว ขอนำภาพมาให้ชมอีกครั้งครับ
ในตอนนี้เราเข้าสู่เช้าของวันที่สามบนเรือ Spirit of Enderby ขอให้คุณพ่อเล่าต่อสิคะว่าหลังจากที่ได้พบนกอินทรีทะเลสเตลเลอร์แล้ว เป้าหมายต่อไปหรือว่าจุดหมายเนี่ยไปที่ไหนต่อคะ
เราเดินทางทั้งคืนจากปากแม่น้ำซูปาโนวา เข้าไปในทะเลเบริง มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายต่อไปของเราก็คือหมู่เกาะคอมมานเดอร์ ซึ่งประกอบด้วยสองเกาะใหญ่ คือเกาะเบริงกับเกาะเมดนี่ แล้วก็มี กองหินอีกสองสามกอง อยู่ห่างจากแหลมคัมชัตกาเนี่ย ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยเก้า ไมล์ทะเล เรือ Spirit of Enderby ใช้เวลาเดินทางราว สิบ ชั่วโมง จึงถึงเกาะเบริงในช่วงเช้ามืด และได้ทอดสมอในอ่าวเบริง มองเห็นหมู่บ้านบนเกาะ ซึ่งมีประชากรอยู่ราว หกร้อย คน เป็นชาวรัสเซียและชาวพื้นเมืองอลูตส์ เป็นด่านทางทะเลของรัสเซีย เรือทุกลำที่เดินทางออกจากคัมชัตกาไปทางตะวันออก หรือจะเดินทางไปยังคัมชัตกา จะต้องมารายงานตัวที่เกาะเบริงซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่บนเกาะและในทะเลเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ก่อนที่จะเล่าต่อถึงกิจกรรมบนเกาะเบริงซึ่งทางเรือจะนำผู้โดยสารซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดสิบ คนขึ้นไปสำรวจเกาะนั้น ผมขอเล่าถึงข้อปฏิบัติหลักประจำวันบนเรือ ซึ่งทางเรือได้ติดกำหนดการของแต่ละวันให้ผู้โดยสารดู ซึ่งกำหนดการของช่วงเช้าของวันที่สามมีดังนี้ เจ็ดโมงสิบห้า ปลุก เจ็ดโมงสามสิบ อาหารเช้า แปดโมงสิบห้า บรรยายสรุปกำหนดการเช้าวันนี้ แปดโมงสามสิบ ขึ้นเกาะเบริง เมื่อถึงเวลา แปดโมงสิบห้า ผู้โดยสารทุกคนก็ลงไปที่ห้องประชุมของเรือเพื่อฟังบรรยายสรุปกำหนดการของแต่ละวัน โดยรอดนี่ซึ่งเป็นเจ้าของเรือและทำหน้าที่หัวหน้าคณะสำรวจด้วย กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้บรรยายสรุป เช้าวันนี้ก็เป็นบรรยายสรุปการขึ้นฝั่งเพื่อสำรวจเกาะเบริง ซึ่งเป็นการขึ้นบกแบบเปียกหรือ wet landing คือเรือยางซึ่งนำผู้โดยสารจากเรือใหญ่ไปขึ้นฝั่งนั้นจะจอดเกยหาด ให้ผู้โดยสารลงจากเรือ เดินลุยน้ำระยะสั้นๆไปขึ้นฝั่ง ถ้าเป็นการขึ้นบกแบบแห้งหรือ dry landing คือจะมีท่าให้เรือยางไปจอดเทียบ โดยไม่ต้องเดินลุยน้ำขึ้นฝั่ง ซึ่งการขึ้นบกที่เกาะเบริงวันนี้จะเป็นแบบเปียก ซึ่งผู้โดยสารจะได้เตรียมเสื้อผ้าสิ่งของและอุปกรณ์ถ่ายภาพให้พร้อม เป้คงคุ้นเคยกับการขึ้นบกแบบเปียกหรือ wet landing แล้วนะ เมื่อครั้งไปสำรวจหมู่เกาะสวาบาดเนี่ยพ่อจำได้ว่าเรามี wet landing เนี่ยแทบทุกวันนะวันละสองครั้งด้วย
เป้ก็ไปเรียนรู้เอาครั้งตอนที่ไปสวาบัตค่ะ ไปไซบีเรียคราวนี้เป้จึงเตรียมตัวซื้อบูทยางที่คัมชัตกาได้คู่หนึ่ง เพราะว่าทริปไซบีเรียครั้งนี้มี wet landing เกือบทุกวันค่ะ
แต่ก่อนที่ผู้โดยสารจะลงเรือไปขึ้นฝั่งเนี่ย มีสิ่งที่ต้องทำสองสามอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่าต้องทำอะไรกันบ้าง ก่อนถึงเวลาลงเรือยางเวลา แปดโมงสามสิบ ผู้โดยสารที่พร้อมก็จะไปที่บอร์ดแขวนแผ่นป้ายเบอร์ประจำตัวของทุกคน แล้วพลิกกลับแผ่นเบอร์ประจำตัวของแต่ละคนจากสีดำให้เป็นสีแดง เพื่อแสดงว่าลงจากเรือ และเมื่อกลับขึ้นเรือก็ต้องพลิกแผ่นเบอร์สีแดงกลับเป็นสีดำเพื่อแสดงว่าขึ้นมาบนเรือแล้ว หลังจากนั้นก็ไปยังบริเวณที่จะลงบันไดไปขึ้นเรือยาง ซึ่งผู้โดยสารทุกคนจะต้องล้างพื้นรองเท้าบูทให้สะอาด โดยจุ่มรองเท้าลงไปในภาชนะใส่น้ำยาล้างรองเท้า และเมื่อกลับขึ้นเรือก็ต้องล้างพื้นรองเท้าอีก ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติสากลในการเข้าไปในพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติ ในประเทศไทยก็มีที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่ต้องปฏิบัติเช่นนั้น หลังจากนั้นก็เข้าแถวทยอยลงบันไดไปขึ้นเรือยาง ซึ่งบรรทุกได้ลำละไม่เกินสิบคน เมื่อขึ้นฝั่งแล้ว ผู้โดยสารก็เดินไปยังหมู่บ้าน หยุดถ่ายภาพทิวทัศน์ ดอกไม้และนกที่พบระหว่างทาง คณะของผมสนใจสัตว์ป่ากับนกเป็นพิเศษ จึงหยุดถ่ายภาพนกประจำถิ่นที่น่าสนใจ เช่น นกนางนวลปีกเทา หรือ Glossier's Winged Gull เป็นนกนางนวลขนาดใหญ่ ขนาด ห้าสิบถึงหกสิบแปด เซนติเมตร ปีกสองข้างเมื่อกางเต็มที่ หรือ Wingspan วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร กินซากสัตว์หรือปลาที่ตายแล้วเป็นอาหาร เป็นนกถิ่นเดียวของทะเลเบริง ตลอดทั้งทริปนี้ได้พบนกนางนวลปีกเทาเพียงแห่งเดียวที่เกาะเบริงเท่านั้น เราเดินไปอีกสักครู่ก็พบนกถิ่นเดียวของหมู่เกาะคอมมานเดอร์อีกชนิดหนึ่ง คือนกชายเลนหินหรือ Rock Sandpiper เป็นนกชายเลนขนาดกลาง ขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เซนติเมตร wingspan วัดได้ สามสิบสี่ถึงสี่สิบหก เซนติเมตร กินแมลง หอยทาก และหนอนทะเล ทำรังวางไข่ที่หมู่เกาะคอมมานเดอร์ หลังจากพบนกชายเลนหินที่เกาะเบริงแล้ว ก็ไม่ได้พบที่อื่นอีก เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่เกาะคอมมานเดอร์ทั้งบนบกและในทะเลได้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติจึงได้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติวิทยาขึ้นบนเกาะเบริงซึ่งได้รวบรวมข้อมูลของสัตว์ป่าและสัตว์ทะเลสายพันธุ์ต่างๆในบริเวณหมู่เกาะคอมมานเดอร์ไว้ค่อนข้างสมบูรณ์โดยเฉพาะวัวทะเลสเตลเลอร์หรือ Steller's Sea Cow ซึ่งได้สูญพันธุ์ไปแล้วมีแต่โครงกระดูกและภาพวาดของวัวทะเลสเตลเลอร์จัดแสดงอยู่ท่านผู้ชมครับ ในที่สุดผมกับคณะก็ได้เดินทางทางเรือมาถึงที่หมู่เกาะคอมมานเดอร์ส หมู่เกาะคอมมานเดอร์สเนี่ยถือว่าเป็นจุด ยุทธศาสตร์ของประเทศรัสเซีย ตั้งอยู่ในทะเลที่ชื่อว่าเบริงซี เบริงนี่เป็นชื่อของนักสำรวจ ชาวรัสเซีย เมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีมาแล้ว เขาเป็นผู้มา บุกเบิกและค้นพบเกาะเหล่านี้ แล้วก็ตกเป็นของรัสเซีย และเขาสำรวจไกลไปถึง阿拉สกา ซึ่งมาภายหลังเนี่ยรัสเซียได้ขาย阿拉สกาให้กับสหรัฐอเมริกา ผมอยากจะเล่าถึง เบริงสักนิดหน่อยนะครับ เบริงกับคณะสำรวจของเขาเนี่ย เป็นทหารเรือเดินทาง ทางบกจากกรุงมอสโกมาที่คัมชัตกา แล้วที่คัมชัตกาเนี่ยเขาก็มาต่อเรือสองลำ ชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์กับเซนต์พอล เพื่อมาสำรวจในทะเลในละแวกนี้ ซึ่งรูปปั้นอยู่ข้างหลังผมนั้น ก็พาคณะมาที่นี่ เดินทางรอนแรมมาก็ปรากฏว่า มาเจอ หน้าหนาวก็ต้องมาตั้งแคมป์อยู่บนเกาะนี้ แล้วตัวเบริงเองก็เป็นไข้และก็เสียชีวิต ข้างหลังนั่นก็น่าจะเป็น ที่ฝังศพของเบริงแล้วก็มีรูปปั้นเขาตั้งอยู่หมู่เกาะ คอมมานเดอร์ เกาะนี้ชื่อว่าเกาะเบริงมีอยู่สองเกาะครับอีกอีกเกาะหนึ่งคือเกาะเม็ดนาซึ่งเราจะไปในตอนบ่าย เรือทุกลำที่มาถึงที่นี่ จะเดินทางต่อไปเนี่ยจะต้องมารายงานกับเจ้าหน้าที่ชายแดนที่เกาะนี้ เพราะฉะนั้นเกาะนี้ก็มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ แล้วก็มีหมู่บ้านอยู่บนนี้มีคนอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าคน ก็คณะเรามาถึงก็มาเดินชมทิวทัศน์ทั้งเกาะมาถ่ายรูปนกชายเลนซึ่งมีอยู่หลายชนิด แล้วเขาก็มีพิพิธภัณฑ์ซึ่งเราเข้าไปดูแล้วก็พูดถึงประวัติของเกาะนี้แล้วก็สัตว์ป่าที่เรา อาจจะได้พบ ที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้เช่นกัน ท่านผู้ชมครับ เรากะเวลาที่ถูกต้องนะที่เดินทางมาที่แคมชัตกา ที่นี่เป็นฤดูร้อนที่แคมชัตกาเนี่ยหน้าหนาวสิบเดือนครับ หน้าร้อนเนี่ยสองเดือน คือตั้งแต่ปลายมิถุนากรกฎาแล้วก็ไปถึงสิงหาเท่านั้นเอง มาอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมนั่งอยู่ท่ามกลางดอกไม้ทุ่งเนี่ยออกเต็มไปหมดเลยเพราะนี่เป็นหน้าร้อนของเขาอากาศสบายนะฮะแต่ว่านี่ประมาณสิบกว่าองศาเท่านั้นก็ดูที่ผมต้องใส่เสื้อเนี่ย ข้างหลังผมนี่ได้เห็นหลังคาสีน้ำเงินนั่นนะคะนั่นคือพิพิธภัณฑ์ ของเกาะเบริง ผมเข้าไปดูมาแล้วก็น่าสนใจครับพูดถึงประวัติ ของเบริงของการมาสำรวจค้นพบเกาะนี้ มีสัตว์ป่าอะไรมั่งอยู่ที่นี่ แล้วก็มีชาวพื้นเมืองเรียกว่าชาวเอลิอต อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็น จุดสำคัญเป็นจุดที่ใครจะเข้าออก ดินแดนรัสเซียจะขึ้นไปบนแผ่นดินใหญ่หรือออกจากแผ่นดินใหญ่มาสู่ทะเลก็ต้องมารายงานตัวที่เกาะนี้ เช่นเดียวกับคณะของเราครับ วัวทะเลสเตลเลอร์ถูกค้นพบโดยจอร์จวิลเฮมสเตลเลอร์นักธรรมชาติวิทยาชาวรัสเซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในคณะสำรวจของไวเตอร์สเบริงซึ่งเรือที่โดยสารมาได้อับปางลงที่เกาะเบริงและได้ค้นพบวัวทะเลซึ่งอยู่ในวงพยูนในทะเลรอบๆเกาะเบริงมีลำตัวยาวถึง เก้า เมตรหนัก แปดถึงสิบ ตันจึงได้ตั้งชื่อว่า Steller's Sea Cow เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ค้นพบต่อมาวัวทะเล Steller ได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เนื่องจากถูกล่าอย่างมากโดยมนุษย์เพื่อเอาเนื้อไขมันและหนัง
เสียดายนะคะที่พวกเราไปถึงเกาะเบริงแล้วแต่ไม่ได้พบวัวทะเลสเตลเลอร์ซึ่งได้สูญพันธุ์ไปแล้วเห็นแต่พวกโครงกระดูกแล้วก็ภาพวาดในพิพิธภัณฑ์
พ่อก็เสียดายเหมือนกันนะเพราะเมื่อตอนที่ก่อนเดินทางเนี่ย พ่อก็ได้อ่านข้อมูลแต่คงรีบอ่านนะ <laughs> จึงเข้าใจผิดคิดว่า Steller Sea Cow เนี่ยยังมีอยู่ที่เกาะเบริงก็หวังว่าจะได้พบรู้ว่าเป็นสัตว์อยู่ในวงพยูนซึ่งในทะเลอันดามันของจังหวัดตรังก็ยังมีพยูนเหลืออยู่และเป็นสายพันธุ์สุดท้ายของสัตว์ในวงพยูนซึ่งพวกเราต้องช่วยอนุรักษ์กันไว้เพื่อให้อยู่ต่อไป
เดินทางมาสำรวจชายฝั่งทะเลเบริงของไซบีเรียทำให้รู้เรื่องราวของการสำรวจทะเลเบริงแล้วก็阿拉สกาเหมือนครั้งที่ไปถ่ายทำสารคดีที่สวาบัต ทำให้รู้เรื่องราวของการไปสำรวจขั้วโลกเหนือค่ะ
พ่อก็ได้ยินชื่อทะเลเบริงนี่มานานนะ แต่มาคราวนี้ก็ได้มาเห็นอนุสาวรีย์ของเบริง ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือแล้วก็ค้นพบ阿拉สกาซึ่งได้ขายให้กับสหรัฐอเมริกาไปขณะนี้เป็นฤดูร้อนที่รัสเซียก็มีดอกไม้ออกเต็มทุ่งหมด หน้าพิพิธภัณฑ์และก็รอบๆอนุสาวรีย์ด้วยแต่ที่ฝังศพของเบริงซึ่งมาเสียชีวิตบนเกาะเบริงนี้เนี่ยอยู่อีกด้านหนึ่งของเกาะซึ่งทางเรือจะพาผู้โดยสารไปดูพรุ่งนี้ ภาพวิดีโอหมู่บ้านบนเกาะเบริง และภาพผู้โดยสารขึ้นเรือยางกลับไปเรือ Spirit of Enderby เพื่อเดินทางต่อไปยังเกาะเมดนี่ ซึ่งเป็นอีกเกาะหนึ่งของหมู่เกาะคอมมานเดอร์ เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมของวันนี้ ตอนนี้เป็นวันที่สามที่ผมกับเป้และทีมงานได้อยู่บนเรือ Spirit of Enderby เพื่อมาสำรวจชายฝั่งของไซบีเรียในประเทศรัสเซีย เราได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังไปแล้วถึงการขึ้นไปสำรวจเกาะเบริง ซึ่งอยู่ในทะเลเบริงมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือเราได้เดินสำรวจบนเกาะนะครับก็ได้ไปที่พิพิธภัณฑ์บนเกาะเบริงซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติวิทยา ได้เห็นซากโครงกระดูก ของ Steller Sea Cow หรือวัวทะเลสเตลเลอร์ซึ่งได้สูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ แล้วก็ยังได้พบนกประจำถิ่น สองสาม ชนิดก็มี นกนางนวลปีกเทาและก็นกชายเลนหินอีกด้วยแต่กิจกรรมที่หมู่เกาะคอมมานเดอร์ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกเกาะหนึ่งคือเกาะเม็ดนี่ซึ่งเราจะไปสำรวจในวันต่อไป แต่วันนี้เวลาหมดแล้วผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนานา